สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม คือก่อนที่จะไปลุยกันเนาะต้องขอบคุณคุณโคโจฮะ มาช่วยมาหาไอ้นี่เตือนสติว่ามี survey ให้ไปเขียนนะ ให้ไปนี่ไป fill up survey ถ้าเกิดทำ survey แล้วจะได้นี่ ได้ตั๋ว กดกระจะปอง10ใบ เฮ้อแล้วผมแบบลืมไปสนิทเลย ผมแบบว่าโอ้ย ก็เลยต้องไปรีบไปทำเลยครับผมก่อนที่จะมาไลฟ์นี่แหละ คือเซ็งตรงนี้นิดนึง เขาบอกว่า Another Eden มันบอกว่านี่เอ้ยไม่ใช่ WFS บอกว่า fill up 10 นาทีใช่ไหม คือใช้เวลาในการเขียนไอเนี่ย เขียน survey เนี่ย10 นาที ไม่จริง โอ้โหผมรีบทำจะตายอยู่แล้ว แต่ผมยังต้องใช้เวลา18 นาที โอ้ยเซ็ง โอเค มาลุยกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ทำไมมันเงียบอย่างนี้อ่ะ Maybe they spend all the weapon on อ๋อครับผม พวกนั้นอาจจะใช้อาวุธไปหมดแล้วก็ได้นะ ใครไปรู้ อ่าฮะ อ่า ครับผมก็แสดงว่าพวกมันไม่มีอาวุธ ไม่มีการตอบโต้เราใช่ไหมไม่ใช่ดิก็คือไม่มีอาวุธมาสู้กับเราแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจาระเจได้แล้วใช่เปล่า อือฮึ อ่าฮะ อืมก็คือพวกนั้นมาโจมตีที่นี่โจมตีพวกเราเพราะว่าพวกเขา ก็คือนี่คือโนนามาคิดเนาะก็คือพวกเขามาโจมตีเราหรือโจมตีโคเล่เพราะว่าพวกเขาต้องการที่จะมีชีวิตใช่ไหมล่ะ อ่าฮะ อืม เออใช่ถ้าเกิดเราอยากจะไปหยุดพวกเขา ไม่ให้ทำลายโคเล่ก็เหมือนกับว่าเราพยายามที่จะฆ่าพวกเขาเนาะเออ อือฮึ อืม เออก็คือพวกมันทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหยุดเราแต่ก็หยุดเราไม่ได้ตอนนี้พวกเขาเลยต้องรอไม่ใช่ดิ เออรอถูกแล้วแล้วก็ซ่อนเพื่อไม่ให้เราเข้าไปถึงพวกเขาได้ อือฮึ อืม อ่าฮะ ก็คือมาถึงขั้นนี้แล้วไม่รู้ว่าพวกเขาอยากจะคุยกับเราหรือเปล่านะ เออ เออทำไมถึงพูดเหมือนเป็นความผิดของเราอ่ะที่เรามาถึงตรงนี้ได้เนี่ย อืม ก็คือมันมาโจมตีเราก่อนนะ แถมเป็นฝ่ายโจมตีเรามาตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำ มีแผนป่ะเนี่ย มี plan เหรอ มี plan เหรอ maybe อ่ะเหรอ คือแผนของฉันอาจจะเป็นแผนโง่ๆนะในสายตาพวกนาย แต่ว่าฉันคิดแล้ว ฮะ ฮะ โอ้จะปลอมตัวเป็นพวกมันแล้วไปคุยครับผม อืม อืมฮึ อืม อ้าวเอาไม่เข้าใจนึกว่าเอาชุดมาใส่เพื่อป้องกันมลพิษ เออ อือฮึ อ๋อก็คือใส่ชุดนี้ไป ไม่ได้เพื่อป้องกันมลพิษแต่ว่าเพื่อทำให้พวกเขา มั่นใจครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดโนนาใส่ชุดนี้ไปใช่ไหมพวกนั้นสามารถแช่แข็งโนนาได้ทุกเมื่อ อะไรนะ อืม เออทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะฮือ ไม่เห็นด้วยอ่ะ อืม เน่ะเอลโดไม่เห็นด้วยอ่ะ นี่มันเป็นการเล่นเพอร์เจอร์อะไรเนี่ย ก็คือแบบ คือเดินหมากผิดแล้วแหละเออประมาณนั้น อือฮึ อืม อ๋อที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยที่เขาโจมตีเรามาทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดพวกเขาทำไปเพราะว่าเขากลัวล่ะหือ เออยังจำตอนที่เราเจอกันครั้งแรกได้ไหม ฉันยิง ธนูใส่นายไม่ยั้งเลยนะเออเพราะกลัวใช่ไหมล่ะ เออใช่เออเออ อืม อือหือ อ่าก็คือแต่ว่าพอรู้ว่านายเป็นคนเช่นไรฉันก็ไม่ ไม่คิดจะยิงนายอีกต่อไป อ่า เพราะฉะนั้นจะใช้เมธอดนี้ครับผมจะเอาอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดพวกนั้นรู้ว่าฉันเป็นอะไรอะไรยังไง รู้กันทั้งสองฝ่ายพวกเขาอาจจะยอมคุยกันก็ได้อะไรประมาณนี้ อืม อ่าฮะก็คือประมาณว่าฉันไม่ได้มาร้ายนะอะไรประมาณนี้มาคุยกันหน่อย อือฮึ อืม อือหือก็ประมาณนั้นแหละครับผม อืม อือหือ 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 อืม โนนาจะไปคนเดียวเว้ย อืม แล้วให้เราเป็นแบบว่า รอครับผมประมาณว่า ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นก็ค่อยเข้าไปช่วยอะไรประมาณนี้ อืม อ่าถ้าเกิดพวกถ้าเกิดไม่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วก็พวกเขาก็จะไม่มีทางมาคุยกับเราอย่างแน่นอน <laughs> เฮ้อโลกสวยๆนะ ผมเห็นคนหักหลังกันมานับต่อนับแล้วอ่ะ อีกคนนึงก็แบบว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมไงไม่ได้เป็นคนดีอ่ะอีกฝั่งหนึ่งก็หักหลังเอาหักหลังเอา เออ จนหักหลังจนอีกฝั่งหนึ่งพอแล้วอ่ะ เป็นผมก็แบบ เซ็ง คือไม่ยอมคุยด้วยตั้งแต่ครั้งที่สองที่มันหักหลังผมแล้ว แต่คนที่ผมเจอมาแบบว่า ยอมไปตั้งห้าครั้งอ่ะ แล้วโดนหักหลังทั้งห้าครั้งเลยด้วยนะ อือหือ อาจจะมีคนที่โดนมากกว่านั้นนะครับผมแต่ว่า เหมือนกับว่าผมไม่สนใจอ่ะ แค่เกินแค่เกินสองครั้งสามครั้ง โดนหักหลังเกินสองครั้งก็เยอะเกินพอแล้วสำหรับผมอะนะ แต่นี่มันออกนอกเรื่องกลับมานี่โอ้โห นั่นแหละ สำหรับผมโนนานี่โลกชมพูมากอือหือ ณจุดนี้นะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้เป็นคนดีคนไม่ดีเท่าที่ดูต่อให้เป็นคนดีก็เป็นคนไม่ดีไปแล้วแหละ อืม อ่าฮะก็คือ ชีวิตของพวกเขาอยู่บน คือพวกเขาเชื่อแล้วใช่ไหมล่ะว่า พวกเขาต้องทำอย่างนี้เพื่อที่จะมีชีวิตรอดต่อไป เออคุยไปก็เท่านั้นแหละเออ เออเนี่ยโนนาก็ยังเชื่อในโลกชมพูครับผมเอออยากจะคุย อืม อืม อือหือ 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 อืมอ่าฮะก็คือ กลัวแต่ ก็คือโคเล่โอเลยาก็คือ การปกป้องเนาะเอออันนี้ก็แบบว่า คือนี่ก็คือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่ไม่อยากสูญเสียลูกไปใช่ไหมอ่า อันที่สามเป็นเช่นไร อ่า แล้วไอ้ก็คือทั้งหกแบบเนาะ อันแรกคือ กลัวเพราะว่ามีสิ่งที่ต้องการปกป้องอยู่ อีกอันหนึ่งคือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่อยากให้สูญเสีย ให้ตนต้องสูญเสียสิ่งที่ตัวเองรักไป อีกอันหนึ่งคือ อันนี้ของอาณาจักรคิตตี้แคทใช่ไหม คือไอ้กษัตริย์เนี่ยมันไม่รู้จะไปหวังพึ่งใครจริงๆแล้วอ่ะ อือหือ อืม อือหือ อ่าและอันนี้ศัตรูเพื่อนและศัตรูจับมือกันเฮ้อ อืม I will think it over until we find an answer ฮะ ก็จะคิดจนกว่าจะได้เจอคำตอบเนาะ Keep going until the last possible minute ก็คือสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายครับผม ทุกคน ควรที่จะมีอนาคตนะ ควรที่จะมีวันพรุ่งนี้ มีสิทธิ์ที่จะมีวันพรุ่งนี้กันทุกคนอะไรประมาณนี้โน่นนะ อืม ฉันรู้ว่าฉันเห็นแก่ตัว เลอ สำหรับผมนี่น้องเห็นแก่ตัวน้อยมากเลยนะเนี่ย Maybe it's the stupid thing to do. Maybe there are better way. นี่ฉันสิ่งที่ฉันทำอยู่เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องโง่ๆนะ อาจจะมีทางที่ดีกว่านี้ก็ได้ อ่าฮะ แต่นี่มันเป็นทางเดียวที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้ อืม ตอนนี้ก็ถึงตาพวกนายแล้ว ว่ายังไงไปกับฉันหรือจะขัดขวางฉันอะไรประมาณนี้ เซตบอกว่าฉันเข้าใจที่สิ่งที่เธอพูดแต่ฉันไม่เห็นด้วย เซตไม่เชื่อใจพวกมัน ผมก็ไม่เชื่อใจพวกมัน โนนาก็คิดเหมือนกัน อืม เออเยอะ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  เออเฮ้ย เออเฮ้ย เอาไงดีเนี่ย เอ้ย ตามใจโนนาไปแล้วกัน โอ้ ใส่ชุดสูทไปแล้ว อืม ก็ไหนๆก็มากับโนนาแล้วเนี่ย เออ ช่วยแล้วก็ต้องช่วยถึงให้ถึงที่สุดใช่ไหม เออ มาถึงบั้นปลายสุดท้ายแล้วดันไม่ช่วยซะงั้น เดี๋ยวมัน นั่นแหละ ครับผม ช่วยแล้วก็ต้องช่วยถึงที่สุดอะเนาะ เออ ไหนไหนๆก็นะอย่างน้อยๆก็มันก็เป็นเกมอะนะ มันไม่ใช่โลกจริง เออ ทั้งที่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเลือกทางผิดก็เอาเหอะ เอาไปไหนไปกัน ถ้าเกิดเป็นโลกจริงผมคิดว่าผมคงตอบข้อสองอ่ะอย่าเอาเลย แต่นี่มันในเกมครับผม ไป ครับผม ก็ แพ้นะ แพ้โหวตแพ้โหวต เอาก็ได้ เดี๋ยวก่อน If anyone attack Nona set will bet ครับผม ถ้าเกิดมีคนโจมตีโนนาแล้วก็จะเตียนมันทุกคนแน่นอน โนนาบอกทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เฮ้ย แล้วทำไมเธอต้องเป็นคนเดียวที่ใส่ชุดสูทนี่ล่ะฮึ ก็คือฉันคิดเรื่องนี้มาโดยตลอดนะ ฉันเกิดและโตที่โน่น ไม่ใช่ ฉันเกิดที่โน่น อ่าฮะ แล้วฉันถูกส่งมานี่โดยพวกเขาอ่าฮะ เพราะฉะนั้นฉันควรที่เป็นคนที่คุยกับเขา ใช่เหรอ เหตุผลแค่นี้เนี่ยนะ เพราะเกิดที่นู่นแล้วพวกนั้นเป็นคนส่งโนนามา โนนาเลยบอกว่านี่แหละ ฉันควร เพราะเหตุผลสองอย่างนี้ ฉันควรที่จะเป็นคนที่จะใส่ชุดสูทนี้แล้วไปคุยกับพวกมัน คือ I know อ่าฮะ ก็ทั้งสามคน ดูแล้วโนนานี่แหละ เป็นทางเลือกที่ดีสุดแล้ว ก็นั่นแหละ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไหว ฉันเอาอยู่ นั่นแหละ ดูฉันนะ ดูฉันให้ดี ฉันเอาอยู่ เหรอ เอ๊ะ ตามใจน้องเข้าไปครับผม เฮ้ย เดี๋ยวจบแล้วเหรอ อ้าว โห วิ่งกันหน้าตั้งเลยคราวนี้ ฮือ นี่คือ โอ๊ย อะไรอะเซต อ๋อ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน It could be the same one that the memory we were เอ้ย we อ๋ออ๋อเออ ครับผม ครับผม <laughs> ของเซตครับผม เกิดและโต เอ้ย เกิดและตายที่นั่นฮะ มันอยู่ข้างล่างนู้น มันยาวแน่นอนทุกคน ผมว่าผมขอปิดไลฟ์ไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ แล้วก็ไปจบทีเดียวไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องค้างคาเนาะครับผม ก็นะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วครับผม เราไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ